สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้อยู่กับช่องเกษตรอีสานเมืองยโสพี่น้อง ก็เป็นหน้าฝนแล้วเนาะจ้าตอนนี้ก็สิเดือนกรกฎาเนาะจ้าเข้าเดือนกรกฎาก็คือเฮาก็มีหญ้าเนาะจ้าตอนนี้งัวเฮามีอยู่สิบสามตัวเนาะจ้าปัจจุบันเนาะ ก็เนี่ยตัวนี้จะเป็นหญ้าแพงโกลาเนาะจ้า ก็แก่แล้วเนาะจ้าพอตัดแล้ว ก็หาหญ้าธรรมชาติให้นำแน่เนาะจ้าก็ปนกันเนาะ เนี่ย ก็ แปลงหญ้าเฮาก็สิมีอยู่ประมาณนี้แล้วก็มีอีกสวนหนึ่ง ที่เป็นอ่า หญ้าแพงโกลาหญ้าขน กับ หญ้า ซิกแนวเนาะจ้ะ หญ้าซิกแนวหรือว่าหญ้าในนะจ้ะอันเดียวกันเนาะ ตัวซิกแนวเครือนี่สิ มันสิยาวไวนะจ้ะหญ้าในนี่ ให้ก็แพงโกลาอยู่ รู้สึกว่ายามยามแล้งมันก็สูบน้ำใส่มันก็ขึ้นไวเนาะจ้ะพี่น้อง อายุการเก็บเกี่ยวมันสิเร็วกว่าแพงโกลาแพงโกลานี่จะใช้เวลาดนถ้าบ่แม่นยามฝนนี่จะบ่งามนะจ๊ะอันนี้มันงามเพราะว่ามันเป็นยามฝนซื่อ ซื่อๆเนาะ อืมมันก็สิปนกันล่ะจ้ะพี่น้องมันก็ปนกันนั่นล่ะ ยามปลูกใส่กันเนาะ หญ้าได้เก่งกันตัวนั้นชนะนั่นล่ะ ล่าสุดเพิ่งปลูกไปอีกเนาะจ้ะปลูกหญ้าในล่ะ ซุมื้อนี้ก็สิบ่ค่อยงาม เป็นหญ้ารุ่นเก่าเนาะจ้ะ หญ้ารุ่นเก่าแล้ว สิเป็นหญ้าธรรมชาติไปแน่เนาะมัน จักหญ้าอิหยังล่ะจ้ะนี่แข็งๆนี่เนาะบ่จักชื่อ เป็นเครือ ของขาล่มเหมือนกันจ้ะพี่น้อง เนี่ย จักหญ้าหยังบุนี่แข็งแข็ง แข็งจ้ะอันนี้ก็แผ่เอาเอง ตัวนี้สิเป็นอัตราต่ำเนาะจ้ะอัตราต่ำนี่มันก็แผ่เอาเองคือกันจักมาแต่ไสเนาะพี่น้อง แนวมันมาแต่ไสมันแผ่ไปเรื่อยนะจ้ะ เออมันสิมี กินนี่เนาะแต่ก่อนปลูกกินนี่ บัดนี้กินนี่จะปลูกไว้อีกสวนหนึ่ง จะมีกินนี่แล้วก็ มีหญ้า หยังก่อน หญ้าหวานเนาะจ้ะหญ้าหวานหญ้าเนเปีย เนเปียก็สิมีเนเปียแคแหน่เนเปียอ่า ปากช่อง แล้วก็เนเปียจักรพรรดิ เนาะค่ะ นรกจักรพรรดิบ่หรืออิหยัง ปลูกหลายๆก็จำบ่ได้เนาะจ้ะแล้วก็ท้ายเขื่อนก็มีเนเปียท้ายเขื่อนเนาะจ้ะ แล้วก็สิมีหญ้าอัน มันจำชื่อบ่ได้เนาะพี่น้องมันหลายหญ้าหญ้าลูซี่หญ้ากินนี่พวกนี้ล่ะ เอ่อแล้วก็เป็นหญ้าอีหยังที่มัน ที่มันคล้ายๆหญ้าลูซี่น่ะนะพี่น้อง ก็สิเป็นหญ้ามูลาโตเนาะจ้ะจำชื่อได้แล้วเนาะเป็นมูลาโต ก็จะมีเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นมันไหนาเนาะพี่น้อง เพิ่นตัดออกเนาะจ้ะ ว่าจะขุดนั่นแหละ หาหม้องขายอยู่จ้าร้านมันเพิ่นบ่ทันได้รับซื้อว่าซั่น มันกายยามนะ กายยามเพิ่นแล้ว พาชมเบิ่งเนาะจ้ะยามมื้อแลง บรรยากาศก็ดีจ้ะฝนตก ก็ดีอุดมสมบูรณ์ ไคก็บ่มีฝนเนาะจ้ะไคก็แล้งๆอยู่ พอได้มีหญ้ากินอยู่จ้ะงัวก็ได้ นี่เนาะ มันก็ ก็หลายอยู่จ้ะผู้ใดอยากได้แนวก็พอสิได้อยู่นะจ้ะพี่น้อง อันหญ้าในเนาะจ้ะ สำหรับหญ้าในเนาะ เพิ่นเพิ่งปลูกไปอีกเนาะจ้ะนี่ ตรงนี้ตรงไก่อยู่นี่จ้ะไก่ก็กินหญ้าคือกันได้พี่น้อง บ่มันกินแต่งัวเนาะปล่อยไก่มามันไก่ก็มากินหญ้าคือกันจ้ะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อช่องบ่ค่อยได้อัพคลิปอัพหยังปานใดจ้ะ อันนี้สิเป็นกินนี่อ่า สีม่วงอะนะจ้ะกินนี่ก็มีหลายกินนี่เลยจ้ะ จำชื่อบ่ได้เนาะมันมันมีสองพันสามพันผลกินนี่ก็ได้ เนี่ยปลูกใหม่จ้ะ ก็ เป็นดาคืออยู่จ้ะมัน มันใหญ่ไว้หญ้านี่นะแนะนำเลยผู้ใด อ่างัวหลายๆก็คือปลูกหญ้าเนาะจ้ะจั่งสิทันกินเนาะ เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า